อีกสูตรนะทวิธาปถสูตรเรียกว่าไปคนละทางเนี่ยนะ สูตรที่ไปคนละทางเลย ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดำเนินทางไกลไปในโกศลชนบท มีท่านพระนาคสมาละเป็นปัจฉาสมณะ พระนาคสมาละเนี่ยนะปกติแล้วท่านเป็นพระที่ได้อภิญญานะมีฤทธิ์ด้วย มีอยู่ในต้นบัญญัติเรื่องการดื่มสุราเนี่ย มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเขามีพญานาคมารบกวนบ่อยมาก พระนาคสมาละก็ไปปราบนาคชนะ หลังจากที่ปราบนาคชนะเนี่ยนะชาวบ้านก็อยากจะให้รางวัลท่านนะนะ ก็เลยไปถามพระ ฉัพพคีว่า สมควรจะถวายอะไรท่านดีว่างั้น ในเมื่อท่านเนี่ยมีอุปการะคุณต่อหมู่บ้านมาก ท่านต่อสู้พญานาคชนะ พระฉัพพคีก็เลยบอกโอ้ยต้องเหล้าแดงๆสินะตั้งไว้ทุกหน้าเรือนทุกหน้าหลังคาเรือนให้หมดเลย พระนาคาแล้วก็ พระนาคสมาละเดินมาบิณฑบาตก็เลยถวายเลยคนละแก้วคนละแก้วคนละจอกคนละจอกเนี่ยนะ พระนาคสมาละเช้าไปบิณฑบาตโอ้ยดื่มแต่เหล้าแดงเนี่ยนะ ดื่มไปเรื่อยๆดื่มจนเมา จนพระภิกษุแทบจะพยุงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เดินไป แล้วก็นอนกลิ้งเกลือกฝุ่นอยู่นะนะเพราะว่าแม้คนละจอกคนละแก้วเนี่ยนะ ทั้งทั้งหมู่บ้านนี่จะขนาดไหนคิดดู เสร็จแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ให้ให้จับหัวพระนาคสมาละนี่หันมาทางพระพุทธเจ้า พระนาคสมาละก็ดิ้นเอาเท้าไปทางพระพุทธเจ้าปกติเคารพพระพุทธเจ้ามาก ทีนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยพระนาคสมาละสู้พญานาคชนะใช่ไหม เนี่ยถ้าเมาขนาดนี้สู้งูกินเขียดได้ไหม นะสู้งูกินปลาได้ไหมบอกสู้ไม่ได้พระองค์ก็เลยตำหนิโทษแห่งสุราเนี่ยนะมันพระองค์ก็บอกว่าถ้าภิกษุใดดื่มสุราเป็นอาบัติปาจิตตีเนี่ยนะพระองค์ก็เลยปรับเป็นอาบัติ พัน พระรูปนี้ท่านปกติท่านมีฤทธิ์มาก ตอนท้ายท่านก็เป็นพระอรหันต์นะเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุอะไรนะ บรรลุที่หนทางด้วยนะเห็นนางรำแล้วบรรลุอ่ะ คือพระนาคสมาละเนี่ยเห็นเขารำแล้วบรรลุได้อ่ะ ตอนนั้นท่านพระนาคสมาละก็เป็นอุปถากพระพุทธเจ้า แสดงว่าตอนอุปถากครั้งนี้ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์อะไร ท่านพระนาคสมาละพอเดินทางไปกับพระพุทธเจ้าได้เห็นทางสองแพร่งในระหว่างทาง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ นี้ทางไปตามทางนี้เถิดพระเจ้าข้า เมื่อท่านพระนาคสมาละกราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสกับท่านพระนาคสมาละว่า ดูก่อนนาคสมาละนี้ทางไปตามทางนี้เถิด ซ้ายหรือขวาดีเนี่ยนะถึงทางสามแยกใช่ไหม พระนาคสมาละก็สนใจแต่ทางลัดทางตรงทางง่ายนี่แหละ ก็ชี้ทางว่าชี้ทางบอกไปตามทางนี้เถิดพระเจ้าข้าพระองค์ก็บอกจะไปทางนี้ นะก็ซ้ายกับขวาเนี่ยอยู่สามครั้ง ครั้งที่สามท่านพระนาคสมาละก็กราบทูลอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี้ทางไปตามทางนี้เถิดพระเจ้าข้าแม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสกับท่านพระนาคสมาละว่าดูก่อนนาคสมาละนี้ทางไปตามทางนี้เถิด นี่ขนาดอยู่กับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะพระองค์บอกตั้งสามรอบก็ไม่ไม่อย่าคิดว่าเชื่อนะไม่เชื่อ ลำดับนั้นท่านพระนาคสมาละก็วางบาตรและจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้ที่แผ่นดินณหนทางนั่นเองกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญนี้บาตรและจีวรดังนี้แล้วก็หลีกไป เก่งมากเลยนะถวายบาตรถวายจีวรเนี่ยนะแยกทางกันก็ได้พระเจ้าข้าว่างั้นนะ ก็อันเนี้ยเป็นเหตุอันหนึ่งที่พระองค์ปรารภหลังจากที่พรรษายี่สิบไปแล้วเนี่ยพระองค์ก็ปรารภเหตุอันนี้ด้วยเหตุอันหนึ่งที่พระอานนท์มาเข้าเป็นอุปถากประจำนะมันช่วงยี่สิบพรรษาแรกอุปถากไม่ประจำ นะมันอุปถากแต่ละท่านโดยมากก็อย่างพระเมฆิยะเนี่ยสูตรก่อนเนี่ยนะเมฆิยะสูตรพระเมฆิยะก็ว่ายากนะพระองค์ห้ามสามครั้งก็ไม่เชื่อก็ไปอกุศลวิตกอันนี้ดูสิถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าอะไรเกิดขึ้น เมื่อท่านพระนาคสมาละเดินไปโดยทางนั้น พวกโจรในระหว่างทางก็ออกมาแล้วทุบด้วยมือบ้างนะเตะด้วยเท้าบ้างก็ทุบบาตรและฉีกผ้าสังฆาติเสีย ครั้งนั้นท่านพระนาคสมาละมีบาตรแตกมีผ้าสังฆาติขาดเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสเมื่อข้าพระองค์เดินไปโดยทางนั้นพวกโจรในระหว่างทางก็ออกมาแล้วทุบด้วยมือและเตะด้วยเท้าได้ทุบบาตรและฉีกผ้าสังฆาติเสียแล้วพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า บุคคลผู้ถึงเวทผู้รู้เที่ยวไปด้วยกันอยู่ด้วยกันปะปนกับชนผู้ไม่รู้ ย่อมละเว้นบุคคลผู้ลามกเสียได้ เหมือนนกกระเรียนเมื่อบุคคลเอาน้ำนมปนน้ำเข้าไปให้ดื่มเอาแต่น้ำนมเท่านั้นละเว้นน้ำฉะนั้น นะไปด้วยกันเนี่ยนะไปถึง ทางแยกที่พาลกับบัณฑิตคิดไม่เหมือนกันผู้รู้กับผู้ไม่รู้คิดไม่เหมือนกัน ฉะนั้น บัณฑิตทั้งหลายก็เหมือนกับนกกระเรียนที่สามารถเลือกรับเอาแต่ประโยชน์อย่างเดียวนกกระเรียนนี่สามารถน้ำกับน้ำนมผสมกันเนี่ยดื่มเอาแต่นมดูดเอาแต่นมก็เหลือน้ำเอาไว้ตามเดิมฉันใด ผู้ที่มีปัญญาก็เหมือนกันเนี่ยนะเขาก็ไม่ใช่ว่าจะร่วมไปทุกเรื่องเนี่ยนะไปถูกทุบถูกตีเพราะความรักกันมากใช่ไหมไปทุกข์ไปยากด้วยกันไม่ก็ก็แยกกันไป ในอรรถกถาอธิบายว่า ท่านพระนาคสมาละเพราะเหตุที่ตนคุ้นเคยกับทางนั้นมาก่อนและก็เพราะทางนั้นเป็นทางตรง ก็เลยกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี้ทางในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทราบว่าทางนั้นอันตรายพระองค์ก็มีพระประสงค์จะไปทางอื่นจากทางนั้นพระองค์ก็ตรัสว่านาคสมาละนี้ทาง และเมื่อพระองค์ตรัสว่าทางนี้มีอันตรายจึงไม่เชื่อและกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทางนั้นไม่มีอันตรายการที่ท่านพระนาคสมาละไม่เชื่อแล้วทูลอย่างนั้นจะพึงเป็นไปเพื่อ มิใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์ตลอดกาลนานนั้นพระองค์ก็ไม่บอกว่าทางนั้นมันอันตรายพระองค์ไม่พูดพระองค์บอกว่านี้ทางนี้ทางนี้ทางสามครั้งนะไม่บอกว่าทางที่เธอจะไปอันตราย เพราะถ้าบอกแล้วก็บอกไม่มีพระเจ้าค่ะเถียงพระพุทธเจ้าปฏิเสธพุทธพจน์ก็ เดือดร้อนแม้แต่ขนาดอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าก็ระวัง ระวังไม่ให้เขาปฏิเสธพระพุทธเจ้าง่ายๆเรียกว่าขอบเขตแห่งการปฏิเสธอย่าปฏิเสธที่เขาเรียกว่าปฏิเสธถึงขนาดไม่เชื่อ ถ้าปฏิเสธระดับไม่เชื่อแล้วค้านหัวชนฝาด้วยก็ยิ่งเสียหายรุนแรงมากแต่ถ้าแบบ อะไรนะนี้ทางนี้ทางเออเธอเลือกเลือกจะไปทางนั้นก็ไปเถอะแต่ถ้าปฏิเสธว่าทางที่พระองค์ห้ามเนี่ยมีอันตรายถ้าบอกว่าไม่มีอันตรายไปค้านกับพระพุทธเจ้าขึ้นก็เสียหายเนี่ยนะ อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ฉลาดในทางทางไหนบ้างอะนะปกติก็คือทางบนโลกนี้เรียกว่าทางแข้งทางเกวียนทางรถทางเรือเป็นต้น พระองค์ยังรู้ทางไปนรกทางไปเปรตทางไปอสุรกายทางไป นะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาทางไปสู่พรหมโลกขณะเดียวกันพระองค์ยังรู้ทางแห่งพระนิพพานเนี่ยนะพระองค์ก็บอกกล่าวแนะนำทั้งหมดว่าทางไหนควร ทางไหนควรดำเนินทางไหนไปแล้วถึงความสุขสวัสดี เป็นครั้งที่สี่เนี่ยนะ ท่านพระนาคสมาละคิดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ปรารถนาจะเสด็จไปทางนี้และทางนี้แหละเป็นทางตรงเอาเถอะเราจะถวายคืนบาตรและจีวรแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเดินไปทางนี้เมื่อไม่อาจจะมอบบาตรและจีวร ก็เลยวาง ในพระหัตถ์ของพระศาสดาจึงวางไว้ที่พื้นคือถวายคืนนี่ไม่กล้า วางไว้ก็ได้ ก็บอกว่าอันกรรมของตนซึ่งเป็นทางแห่งทุกข์ปรากฏขึ้นตักเตือนอยู่จริงๆเนี่ยเพราะกรรมเก่าของตัวเองนั่นแหละเป็นปัจจัยนะกรรมกระตุ้นเตือนเพราะฉะนั้นไอ้กรรมที่ที่เคยทำเหตุแห่งความทุกข์เอาไว้เนี่ยนะ ตักเตือนมากก็มิเอื้อมิได้เอื้อเฟื้อในพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าเลยเขาบอกว่าคนที่กรรมจะให้ผลใครจะห้ามปานใดก็ไม่เชื่อถ้าถ้าบาปมันจะให้ผลเนี่ยนะถึงจะห้ามขนาดไหนก็ไม่ฟังไปเรียกว่ารนไปจนได้ที่ว่างั้นนะ มันก็เลยวางบาตรและจีวรของพระพุทธเจ้าไว้ที่พื้นดินอธิบายว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้านี้บาตรและจีวรของพระองค์ถ้าพระองค์ปรารถนาก็จงรับไปเถอะถ้าพระองค์ ประสงค์จะไปเฉพาะทางที่พระองค์ปรารถนา ก็เรียกว่าทางใครก็ทางใครอะนะทางใครก็อุ้มบาตรอะนะอุ้มบาตรเอาจีวรตัวเองไปกันแล้วกัน ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงถือบาตรและจีวรของพระองค์ไปด้วยพระองค์เองดำเนินไปสู่ทางตามที่พระองค์ประสงค์ ทีนี้ครั้งนั้นก็มีพวกบุรุษห้าร้อยคนเป็นนักเลงมีฝีมือเปื้อนเลือดผิดต่อพระราชาเข้าไปสู่ป่าเลี้ยงชีพด้วยโจรกรรม คิดว่าพวกเราจะจักตัดทางเจริญของพระราชาโดยความเป็นข้าศึกต่อกันอย่างนี้ก็ซุ่มอยู่ที่ในป่าใกล้หนทาง บุรุษเหล่านั้นเห็นพระเถระกำลังเดินทางไปจึงคิดว่า สมณะนี้มาทางนี้ใช้หนทางที่ไม่สมควรจะใช้ไม่รู้ว่าเป็นของเรา เอาเถอะพวกเราจะให้ท่านรู้ดังนี้ก็โกรธรีบออกจากพงป่าตบเตะพระเถระให้ล้มลงที่พื้นดินโดยเร็ว แล้วก็ทุบบาดดินของท่านฉีกจีวรให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ เพราะเห็นว่าเป็นบรรพชิตจึงปล่อยด้วยสั่งว่าพวกเราจะยังไม่ฆ่าท่าน ตั้งแต่นี้ต่อไปท่านจงรู้ว่าหนทางนี้มีอันตราย ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบว่าพระนาคสมาละนี้ไปทางนั้นถูกโจรเบียดเบียนจะแสวงหาเราจักมาในบัดเดี๋ยวนี้แลดังนี้พระองค์ก็เสด็จไปหน่อยหนึ่งแวะลงจากทางประทับนั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ฝ่ายท่านพระนาคสมาละแลย้อนกลับมายึดเอาทางที่พระศาสดาเสด็จไปนั่นแล กำลังเดินไปพบพระผู้มีพระภาคเจ้าที่โคนต้นไม้นั้นจึงเข้าไปเฝ้าแล้วก็กราบทูล ถวายบังคมกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระศาสดา พระองค์ก็ทราบเนื้อความนั้นที่พระนาคสมาละไม่เอื้อเฟื้อต่อคำของพระองค์ แล้วก็เดินไปยังทางที่ไม่ปลอดภัยพระองค์ก็ทราบว่าทางดำเนินไปยังทางที่ปลอดภัยนี้คือพระองค์แยกทางออกนะว่าทางไหนเป็นทางที่ มีภัยกับทางที่เกษมเกษมก็คือปลอดภัยว่าทางไหนเกษมทางไหนมีภัย พระองค์ก็ได้ตรัสคาถาเหล่านี้ บทว่ามิโสอัญญชเนนะเวทคูชื่อว่าถึงเวท ชนผู้ถึงเวทคือ เพราะถึงคือบรรลุด้วยอริยมรรคญาณ คือสัจจะสี่กล่าวคือเวทหรือว่า มรรคญาณสี่ที่ตรัสรู้อริยสัจสี่ พันมรรคญาณนี้จึงชื่อว่าเวทคูผู้ถึงฝั่งแห่งเวทหรือผู้ถึงเวทก็คือผู้มีอริยมรรคญาณสี่ตรัสรู้อริยสัจสี่นั่นแหละ ที่เรียกว่าเวทะหรือเวทตัวนี้หมายถึงอันบุคคลพึงรู้เพราะละ เอ่อเพราะถึงฝั่งแห่งเวทคือไญยธรรมทั้งสิ้นก็คือรู้อริยสัจแต่ยิ่งเฉพาะพระพุทธเจ้าแล้วสิ่งที่ควรรู้มีประมาณเท่าใดพระองค์ก็รู้สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดประมาณเท่านั้น ชื่อว่าผู้ไม่รู้เพราะไม่รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ของตน อธิบายว่าผู้ไม่รู้คือคนเขลา ก็คนที่ไม่รู้อย่างพระนาคสมาละใช่ไหมไม่รู้อะไรเป็นทางเสื่อมทางเสื่อมอะไรเป็นทางเจริญก็ปฏิเสธดิ้นรนไปตามอำนาจกิเลสของตน ทีนี้ระหว่างคนรู้กับคนไม่รู้ต่างกันตรงไหน เวลาที่ไปด้วยกันก็บอกว่าชนผู้รู้เนี่ยนะถึงไปปะปนกับคนไม่รู้ด้วยเหตุเพียงเที่ยวไปด้วยกัน ส่วนผู้รู้ล่ะ ผู้รู้คือทราบโดยภาวะที่ถึงเวทนั้นย่อมละสิ่งชั่วคือสิ่งไม่เจริญได้แก่สิ่งที่นำทุกข์มาให้หรือละคนชั่วคือคนไม่ดีงามเปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนนกกระเรียนดื่มแต่น้ำนมเว้นจากน้ำอธิบายว่านกกระเรียนนั้นเมื่อเขานำน้ำนมที่เจือด้วยน้ำเข้าไป ชื่อว่าดื่มแต่น้ำนมเพราะเว้นน้ำดื่มแต่น้ำนมเท่านั้นคือละเว้นน้ำกล่าวคือแม่น้ำอันไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ได้ยินว่าบัณฑิตก็ฉันนั้นแม้อยู่ร่วมกับคนทรามปัญญา ในอิริยาบถมียืนเดินนั่งเป็นต้นก็ละบุคคลผู้ทรามปัญญานั้นโดยเอื้อเฟื้อ คือแม้ในการบางคราวก็ไม่ยอมปะปนกับพวกเขาคนฉลาดกับคนโง่ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปจะไปด้วยกันตลอดไปใช่ไหม ในที่สุดก็ต้องแยกทางกันไปเมื่อแยกทางกันไปคนพาลทั้งหลายก็ประสบทุกข์ผู้มีปัญญาทั้งหลายก็ถึงความพ้นทุกข์ นี่ก็จะรู้ว่าบัณฑิตทั้งหลาย เขาไม่ไม่ร่วมทุกข์ด้วยแน่นอน ใช่ไหม อ้าวบัณฑิตทั้งหลายก็คือคนที่รู้จักเหตุแห่งความสุขก็ละเว้นจากเหตุแห่งความทุกข์โดยประการทั้งปวง